สวัสดีครับ สวัสดียามสายๆนะครับแดดร้อนๆนะครับ พาทุกท่านมาชมแปลงนานะครับ เขียวดีแฮะนะครับ อ่าอ้าวเห็นไหม อ่ะเจอแล้วนะครับชาวบ้านแน่ๆเลยเนี่ย <laughs> สวัสดีครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ค่ะดิฉันประคองสมใจค่ะ อยู่ตำบลสมอแขจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
คนโน้นสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
อ๋อ
ปุ๋ยครับใส่ปุ๋ยข้าว
อ๋อ ไปข้าวไงโห
เพิ่ม
เอ๊ะมีปกติเนี่ยหน้าหนาวๆอย่างเงี้ยข้าวพี่ ไม่มีผลกระทบต่ออากาศหนาวเหรอครับ
ก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆอ่ะ
เออแล้วแปลงนี้ของพี่ทำไมไม่เห็น เหลืองเลยปกติหน้าหนาวเนี่ยข้าวจะเหลืองไม่ใช่เหรอพี่
ใช่ แต่แปลงนี้ไม่ไม่เหลืองนะ เพราะโดนอากาศหนาวมาสองสามวันนี้ก็ยังดูไม่เหลือง
อืม
เพราะว่าแต่ว่าน้ำแห้งไวหน่อย
เหรอ
ค่ะ
อ๋อนาพี่ที่ดอนนั่นเนาะ
อ่า
เออ โอ้
แค่นี้ก็
ใส่ปุ๋ยอะไรทำไมเม็ดดำจังเอ้า
โอ้ปุ๋ยยูโอนิกครับ
อ๋ออ๋อมีปุ๋ยโอโยนิกใส่ด้วยนะครับ
ใส่ตรงนี้เสร็จพอดีเลยครับ
เออแต่เขียวจริงเนาะเขียวบึ๋งเลยเนี่ย ไปโน่นมือหว่านปุ๋ย <laughs> คุยกับพี่คนนี้ดีกว่า <laughs> พี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อประคองสมใจจ้ะ
เออทำนามากี่ปีแล้วพี่อ่ะ
โอ้หลายปีแล้ว กี่ปีเดียหลายปีแล้ว
โอ้ อืม ดูจากหน้าตาก็คงไม่หลาย <laughs> เออนะครับแล้วพี่ ใส่ปุ๋ยอะไรครับข้าวทำไมไม่มีผลกระทบ ไอ้ภัยภัยหนาวเลย
ใส่ ใส่ปุ๋ยสูตรสามสิบเก้าหกของยูนิไลท์อะจ้ะ
สามสิบ อ๋ออ๋อเห็นแล้วเห็นก็สอบแล้วตรงเนี้ยตั้งมันใช่ไหมน่ะ เออนะครับ เขียวดีไหมพี่
เขียวดีค่ะแตกกอดี
เออ อือฮึ
ใส่น้อย
ใส่
มันไม่ต้องคนเยอะ
อืมใส่น้อยกว่าปกติเหรอพี่
ค่ะใส่น้อยกว่าปกติมากเลย
ปกติว่าใส่กันได้กี่โลพี่
แต่ตกปกติถ้าเราใช้ปุ๋ยธรรมดามันก็ต้องเป็นยี่สิบกิโลอ่ะแต่นี่เป็นปุ๋ยยูโอนิกเราก็ใส่แค่สิบสิบสองกิโลก็เยอะแล้ว
อือฮึ อืม
แต่เราก็จะใส่ทีหน่อยเพราะว่ามันน้ำมันแห้งไว
อืม
มันเป็นนาดินทรายน้ำไม่อยู่
อืม อืมน้ำดินทรายนะ แต่ข้าวพี่ก็สวยนี่ข้าวพี่อายุกี่วันแล้วครับเนี่ย
ตอนนี้ได้สามสิบห้าวันแล้ว
อ๋อเดือนเดือนเดือนกว่าๆเอง
ใช่
โอ้สวยมากเลยพา
แต่ว่าเพิ่งได้น้ำแค่สิบวันเองอ่ะ
อ๋อน้ำไม่มี
ใช่น้ำแห้งนานมาก
สงสารแทนนะพี่นะ <laughs> โอเคพี่ประทับใจไหมฮะ ปุ๋ยยูโอนิกเนี่ยพี่
ค่ะประทับใจถ้าที่ใช้ใช้มาก็ผลผลิตก็ดีตลอดอ่ะ
อือฮึ
ค่ะเขียวดีแต่กอดี
อือฮึ
ก็ต้นแข็งดีอ่ะ
อือฮึ
พูดถึง
ปกติพี่ทำโดยที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยยูโอนิกเนี่ย มันไล่ไล่แล้วถึงเกณฑ์ไหม
ปกติที่เมื่อก่อนที่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยยูนิคไม่ได้ใช้ยูนิไลท์ก็ไม่ถึงอะอยู่อย่างมากก็จะได้อยู่ประมาณแค่ เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าถังอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึแล้วใส่ปุ๋ยยูโอนิกนี่ได้ประมาณ
แค่นั้น ก็ได้แปดสิบเก้าสิบได้เกียนเกียนกว่า
โอ้ โอ้มันก็
ก็ได้
แล้วแต่ช่วงเนาะแต่แต่ก็เพิ่มกว่าเก่า
ค่ะได้ ดีกว่าเก่า
<laughs> โอเค ยังจะใช้ต่อไปไหม
ใช้ค่ะ
เออ
เพราะว่ามั่นใจใช้ตลอด
<laughs> แล้วพี่แนะนำคนข้างๆบ้านให้ใช้มั้งยัง
แนะนำเยอะอยู่ค่ะ
มีคนใช้ไหม
มีค่ะใช้เยอะ
ปีนี้จะทำถึงสองพันลูกไหมพี่
ทำค่ะกะว่าความเป้าหมายก็กะประมาณนู่นเลยสองพันลูก
โอ้โห ขอให้พี่ประสบความสำเร็จนะครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากนะครับ พี่ที่ให้โอกาสมาถ่ายในแปลงนาสวยๆนะครับสวัสดีครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ